สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 17 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนอ ลือสนั่นหนึ่งในสตาร์แมนยูไม่พอใจส่อย้ายทีมเพราะว่าโรนัลโด โดยงานนี้มีการรายงานมาว่าหนึ่งในสตาร์ทีมดังของทางปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นส่อแววจะย้ายทีมเพราะคริสเตียโนโรนัลโดในครั้งนี้ ซึ่งทางเอลนาซิอองนานสื่อในสเปนรายงานมาว่าเมสันกรีนวูดก่อนหน้าอนาคตไกลของปีศาจแดงแมนยูของเราไม่พอใจกับการที่ทางคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสเข้ามามีอิทธิพลกับทีมอย่างรวดเร็วและก็ทำให้เขานั้นได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงกว่าเดิมในครั้งนี้ ซึ่งการรายงานระบุเลยว่ากรีนวูดวัย 20 ปีที่เคยได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในยุคของการคุมทีมของทางนารุอมรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากที่ทางคริสเตียโนโรนัลโดได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงจากทางผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางราล์ฟ รังนิกอยู่ตลอดนอกจากนี้การที่ทางโรนัลโดนั้นเข้ามามีอิทธิพลในห้องแต่งตัวของปีศาจแดงอย่างรวดเร็วก็ทำให้กรีนวูดนั้นรู้สึกไม่มีความสุขและก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ที่จะย้ายออกจากทีมจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ ทางนี้การรายงานระบุเลยว่ามี 3 ทีมที่กำลังให้ความสนใจเมสันกรีนวูดนั่นก็คืออาร์เซนอล จูเวนตุส และก็บาร์เซโลนานะผมไม่ได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มีใครกันบ้างส่อง 6 แข้งดังแมนยูที่จดย้ายฟรีหลังจบซีซั่นนี้ โดยกันนี้มีใครกันบ้างส่อง 6 แข้งดังของทางแมนยูเจ้าทีมแดนผู้ดีที่จะหมดสัญญากับสโมสรต้นสังกัดและจะย้ายฟรีหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเป็นที่เข้าใจกันว่า 6 นักเตะที่ดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยปอล ป๊อกบาสตาร์เจ้าปัญหาชาวฝรั่งเศสมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกองกลางตัวรุกชาวอังกฤษควรมาต้าห้องเครื่องชาวสเปนเอสันคาวานี่หัวหอกชาวอุรุกวัยลีแกรนต์นายทวันชาวอังกฤษและก็ทาฮิชชองแข้งชาวเนเธอร์แลนด์สำหรับทางปีศาจแดงนั้นเคยเดิมทีมีโปรแกรมเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันพรุ่งนี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยแต่งานนี้ต้องเลื่อนการแข่งขันเนื่องจากโควิด -19 ระบาดหนักจนนักเตะเจ้าถิ่นนั้นพร้อมจะลงเล่นเพียงแค่ 7 คนเท่านั้นในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่านักเตะทั้ง 6 คนที่จะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นการย้ายฟรีก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป แล้วมาดูข่าวต่อมากันครับ ขอแค่ฟอร์มโหดถูกจังหวะเท่านั้นซาฮาชี้ขุมกำลังแมนยูแกร่งพอจะเป็นแชมเปี้ยนลีกอยู่นะ โดยกันทางหลุยส์ซันฮานะผมระบุได้เลยว่าส่วนตัวแล้วตนนั้นมองว่าแมนยูมีขุมกำลังที่ดีพอสำหรับการได้สัมผัสกับทางแชมเปี้ยนลีกเพราะมองว่าการเปลี่ยนกุนซือกลางคันนั้นบางครั้งมันก็ส่งผลดีแบบคาดไม่ถึงเหมือนกันอย่างเช่นกรณีของเชลซีเมื่อซีซั่นก่อนเป็นต้นในครั้งนี้ ซึ่งทางหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทางแมนยูสโมสรดังของศึกฟุตบอลอังกฤษแสดงความเห็นแล้วว่าปีศาจแดงชุดปัจจุบันนี้มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งพอสำหรับการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยขอแค่พวกเขานั้นเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดนะฮะในครั้งนี้ให้จงได้แค่นั้นก็พอแล้ว โดยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูนั้นได้ทั้งเจดอนซานโช ราฟาเอล วาราน และก็คริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทัพ แต่ผลงานของพวกเขาในช่วงต้นฤดูกาลนั้น มันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักจึงทำให้ทางนารุอมนั้นโดนปลดจากการเป็นกุนซือของทีม ซึ่งในเวลาต่อมาราฟ รังนิกก็โดนดึงมาเป็นนายใหญ่ชั่วคราว และแมนยูนั้นก็ดูเล่นแบบมีทรงมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งซาฮาได้เผยมาว่าด้วยที่นักเตะแมนยูมีนั้น ผมก็บอกได้เลยว่าใช่นะฮะ ผมคิดว่าพวกเขามีโอกาสที่จะได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก แต่พวกเขาจำเป็นต้องหาฟอร์มที่เหมาะสมให้เจอก่อน ซึ่งเวลาเล่นเกมบอลถ้วยนั่นเหรอ คุณต้องโชว์ฟอร์มเก่งให้ถูกที่ถูกเวลา ยิ่งเจอกับทีมใหญ่กว่าแค่ไหน คุณก็ต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยมากเท่านั้น ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ แล้วก็อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในกรณีนี้ ซึ่งถ้าคุณไม่มีสปิริตหรือทัศนคติที่เหมาะสม คิดเรื่องต่างมากมายจนเกินไป หรือไม่มีแท็กติกที่เหมาะสมแล้วก็ คุณก็เจอปัญหาทันที แต่การที่เปลี่ยนกุนซือนั่นเหรอ มันมีโอกาสที่ทำให้คุณนั้นเจอเรื่องดีๆมากมาย เช่นในรายการก่อนเราเห็นตัวอย่างกันมาแล้ว กับกรณีของเชลซี ที่พวกเขาเอากุนซือใหม่เข้ามาแล้วก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก มันมีโอกาสเกิดเรื่องแบบนั้นได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว และเมื่อทุกอย่างลงตัว เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นกับทางเชลซีนั่นเหรอ มันก็มีโอกาสเกิดสิ่งยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ ตอนนั้นผมซาฮาก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ซึ่งซาฮาก็เชื่อว่าแมนยูชุดนี้ขุมกำลังเต็มเปี่ยมอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาอีโก้มาขวางไว้เลย ช่วยกันเล่นเพื่อทีมกันดีกว่าครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ ไฮดาร่าพูดถึงข่าวลือกับทางแมนยูพร้อมเอ่ยชื่อ 5 ตำนานผีที่เขาชื่นชมในครั้งนี้ โดยงานนี้ที่ผมทางอามาดูไฮดาร่านะฮะกองกลางของทางแอร์แบร์ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกล่าวถึงข่าวลือที่เชื่อมโยงกับเขาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมทั้งเอ่ยชื่อ 5 นักเตะตำนานของปีศาจแดงที่เจ้าตัวนั้นให้ความชื่นชมในครั้งนี้ ซึ่งทางอามาดูไฮดาร่าออกมาตอบสนองต่อข่าวที่เป็นเชื่อมโยงกับเขาในการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ยอมรับว่าเขานั้นเชียร์สโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กอีกทั้งยังเป็นแฟนตัวยงของตำนานสโมสร 5 คน โดยก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานมาว่าผู้จัดการทีมชั่วคราวของทัพปีศาจแดงอย่างทางราล์ฟ รังนิกต้องการจะให้แข้งบริษัทเวลานี้เป็นการเซ็นสัญญารายแรกของเขานับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาแทนที่ทางนฤอมในตำแหน่งเก้าอี้ร้อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ ซึ่งทางไฮดาร่าเนี่ยได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของแอร์แบร์ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และรังนิกเองก็เป็นคนสัญญากับแข้งรายนี้ ในขณะที่เขานั้นยังอยู่กับสโมสรดังกล่าว ซึ่งดาวเตะทีมชาติมาลีคนนี้ก็ได้กล่าวว่าเขารู้สึกดีที่ไลป์ซิก แต่ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณเป็นในมาว่าเขานั้นจะย้ายไปร่วมทีมแมนยูด้วยการแสดงตัวฐานะอดีตแฟนผีแดงในครั้งนี้ เดี๋ยวเขาได้พูดต่อไปว่าทุกคนมีทีมโปรดตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ของผมก็คือแมนยูไฮดาร่าได้กล่าวกับทางบิล ผมเป็นแฟนตัวยงของทางคริสเตียโน โรนัลโด ผมชอบพอลสโค ปาทิกเอฟรา เอ็ดวินฟันเดอร์ซา และก็แอนเดอร์สัน แต่ถ้าคุณต้องการจะคุยกับผมเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆมากมายแล้วก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไลป์ซิกและผมก็รู้สึกดีนะ ซึ่งไฮดาร่าได้กล่าวว่าผมรู้สึกชอบเป็นอย่างมากเลยนะ ต่อรังนิกที่แสดงความเชื่อมั่นในตัวของเขาที่แอร์แบร์ไลป์ซิก และก็ให้ความมุ่งมั่นใจอย่างยิ่งแก่เขาในสนาม ทั้งที่รังนิกนั้นใช้เวลา 4 ปีกับทางไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายไปที่ทีมโลโมโคทีฟมอสโกในศึกทางพรีเมียร์ลีกรัสเซีย ในบทบาทผู้บริหาร และต่อมาก็กลายเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์นี่เองครับ ซึ่งงานนี้ก็ไม่ใช่รับมีบทบาทสำคัญมากๆต่อทางอาชีพการค้าแข้งของผม ไฮดาร่าได้กล่าวเสริมต่ออีกว่า อย่าลืมนะว่าเมื่อไลป์ซิกต้องการตัวผม ผมเอ็นเข่าฉีกอยู่นะ แต่รับบอกว่าผมควรจะไม่มาไม่ว่ายังไงก็ตามที ตอนนั้นผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าขอบคุณเขาจริงนะ เพราะเขาต้องการผมจริง และต้องการให้เห็นความมั่นใจกับผมอย่างมากฐานะโค้ช ซึ่งในไลป์ซิกเนี่ยก็ได้บอกเลยนะ แต่ต่อมานะผมเขาก็บอกให้ผมได้อยู่กับทางแอร์ไลป์ซิก และก็เชื่อมาว่ายูเลียนนาเกลมันนั้นจะทำให้ผมดีขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งทางแมนยูนั้นชนะ 4 นัดจากทั้งหมด 6 นัดของพวกเขานับตั้งแต่ที่ทางโซชาถูกไล่ออก และก็มีกำหนดการเผชิญหน้ากับทางไบรตันในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม หลังจากทางศึกฟุตบอลอังกฤษที่พวกเขาจะเจอกับทางไบรท์ฟอร์ดวันอังคารที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่สนามแคนนิงตันของทัพปีศาจแดงในครั้งนี้นั่นเอง เป็นว่างานที่ผมดูแล้วเนี่ยก็มีแนวโน้มประมาณ 90-10 ก็แล้วกันให้ดีลนี้จบอยู่แน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ยินดีด้วยนะโรนัลโดเผยได้ลูกชายกับลูกสาวในครั้งนี้ โดยคริสเตียโน โรนัลโดกับทางจอร์จิน่า โรดริเกซเปิดเผยว่าลูกคนใหม่ของพวกเขาเป็นลูกชายกับลูกสาวอย่างละหนึ่งชีวิต โดยที่พวกเขาให้ลูกๆทั้ง 4 คนมาช่วยกันประกาศข่าวดีในวันนี้ ซึ่งทางคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงคนดังของแมนยูกับทางจอร์จิน่า โรดริเกซคนรักของเขาเปิดเผยว่าลูกฝาแฝดของทั้งคู่เนี่ยที่ในท้องของทางโรดริเกซเป็นลูกชายกับลูกสาวอย่างละหนึ่งคน ซึ่งเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโรนัลโดนั้นเปิดเผยนะฮะว่าโรดริเกซกำลังตั้งท้องอยู่ โดยเอาภาพอัลตราซาวด์มาโชว์แฟนๆ ซึ่งตอนนั้นก็มีการคาดการณ์กันแล้วว่าทางโรดริเกซนั้นอาจจะกำลังตั้งครรภ์ลูกทั้งสองคนพร้อมกันนะ กระทั่งโรนัลโดเนี่ยก็ได้โพสต์คลิป ที่ลูกคนที่ 4 ของเขานั้นถือลูกโป่งเอาไว้ ก่อนที่จะมีการเจาะลูกโป่งจะทำให้เห็นกระดาษโปรยสีชมพูกับสีน้ำเงิน ซึ่งในเวลาต่อมานั้นลูกชาย2คนของทางโรนัลโดนั้นก็ตะโกนขึ้นมาว่าเป็นเด็กผู้ชาย ส่วนอีกลูกสาวอีก2คนก็พูดตามทันทีมาว่าเป็นเด็กผู้หญิง ขณะที่ทางโรดริเกซก็หัวเราะเยาะอย่างมีความสุข พร้อมกับพูดมาว่าโอเล่น่ารักจังนะ ทางนี้ทางโรนัลโดเนี่ยยังพิมพ์ข้อความมาในโพสต์ที่แปะคลิปนะฮะดังกล่าวด้วย โดยเขาได้บอกว่าเมื่อชีวิตได้เริ่มต้นขึ้น และเมื่อความรักไม่เคยบรรจบในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ